สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า นะคะ เรื่องอัตราส่วนมาตราส่วนร้อยละนะคะ ข้อตกลงการเรียนออนไลน์คือ หนึ่ง เข้าเรียนบทเรียนออนไลน์ ตั้งใจเรียนสรุปสาระสำคัญ สอง ทำแบบฝึกหัดในชุดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม ถ่ายรูปขณะเรียนหนึ่งรูป แล้วส่งไฟล์ลงในลิงก์ Google Form สี่ ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายให้ทุกหน้านะคะ แล้วส่งลงในลิงก์ รูปแบบฝึกหัดถ่ายให้เห็นหมายเลขหน้าชัดเจน และ ห้า แบบฝึกแบบทดสอบหลังเรียน เราจะทดสอบเมื่อจบหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ คือนักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาอัตราส่วน และ สอง เขียนแสดงวิธีการแก้โจทย์ปัญหาอัตราส่วน สาม มีความกระตือรือร้นสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องใหม่นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ครูได้มอบหมายให้แล้วนะคะ โดยเริ่มกันที่ข้อ เจ็ด ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็จะเหลือเป็นข้อ สอง กับข้อ หก นะคะ เพราะว่าคุณครูได้เฉลยพลาดไปแล้วนะคะ ในข้อ สี่ ข้อ สอง นะคะ เขากำหนดอัตราส่วนมาให้คือ สี่สิบห้าต่อเก้าสิบ เขาต้องการที่จะทราบอัตราส่วนอย่างต่ำที่กำหนดให้ เราจะสังเกตเห็นว่ากอไก่เป็นยังไงคะ หนึ่งต่อสอง เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะว่าไม่มีจำนวนนับใดที่หารหนึ่งและ หนึ่งต่อสอง ได้ลงตัวเลยนอกจากหนึ่ง เพราะฉะนั้นวงได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ หก เจ็ดสิบต่อสามสิบห้า นะคะ มาดูข้อกอไก่กันเลยนะคะ สิบต่อห้า มีจำนวนนับไหนที่หารลงตัวไหมคะนักเรียน มีนะคะ คือ ห้า เพราะฉะนั้นกอไก่ตัดทิ้งไปก่อนได้เลย ต่อไปขอไข่ สิบสี่ต่อเจ็ด เราจะสังเกตเห็นว่ายังมีจำนวนนับก็คือ เจ็ด ที่หาร สิบสี่ต่อเจ็ด ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นขอไข่ตัดทิ้งไปเลยนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะ สองต่อหนึ่ง มีจำนวนนับไหนไหมคะ ที่หาร สองต่อหนึ่ง แล้วลงตัวแล้วเป็นยังไงคะ ได้ลงตัวไม่มีแล้วนะคะ นอกจากหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคอควาย เราจะไปหน้าถัดไปเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ต่อไปในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คุณครูพาทำ สิบเอ็ดต่อยี่สิบสอง ไปแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ ต่อไปคุณครูจะพาเฉลย สิบห้าต่อสี่สิบ สิบห้าต่อสี่สิบ ถ้าเขียนโดยใช้สัญลักษณ์เพื่อที่ให้ง่ายต่อการตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คุณครูจะนำไปเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน สำหรับข้อนี้คุณครูจะใช้ ห้า ในการตัดทอนนะคะ ห้า สาม สิบห้า ห้า แปด สี่สิบ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนอย่างต่ำใหม่ที่เราจะได้ก็คือ สามต่อแปด ต่อไป สี่สิบสอง ต่อสิบสอง นะคะ คุณครูจะใช้ หก ในการตัดทอนนะคะ หก เจ็ด เป็น สี่สิบสอง หก คูณ สอง เป็น สิบสอง เพราะฉะนั้นอัตราส่วนอย่างต่ำในข้อนี้จะได้เท่ากับ เจ็ด ต่อสอง ต่อไป สิบสี่ ต่อสี่สิบ นะคะ สิบสี่ ต่อ สี่สิบ คุณครูนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนเลย เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการตัดทอน สำหรับข้อนี้คุณครูใช้ สอง ในการตัดทอนนะคะ สอง เจ็ด เป็น สิบสี่ นะคะ สอง สอง อะไรได้ สี่สิบ ก็คือ สอง คูณด้วย ยี่สิบ เพราะฉะนั้นได้อัตราส่วนใหม่ที่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำคือ เจ็ด ต่อ ยี่สิบ นะคะ และข้อสุดท้าย เก้าสิบแปด เก้าสิบหก ต่อ สิบแปด ขออภัยนะคะนักเรียน คุณครูจะใช้ หก ในการตัดทอนนะคะ หก สาม เป็น สิบแปด นะคะ หก คูณ สิบหก ได้ เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นอัตราส่วนอย่างต่ำของข้อนี้ก็คือ สิบหก ต่อ สาม เฉลยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการเฉลยใน ข้อไหนคะ ข้อคู่ใช่ไหมคะ สิบห้า ต่อ ยี่สิบห้า เขากำหนดตรงไหนมาให้เรานำมาเขียนไว้ก่อนเลย อันดับแรกนะคะ นำ สิบห้า ต่อ ยี่สิบห้า เขียนลงไปก่อนเลย เราสังเกตตัวถัดไปนะคะ คือ สาม ต่อ m n ต่อ สี่สิบ และ หก ต่อ x ซึ่ง สิบห้า นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าปริมาณที่หนึ่งของเราคือ สิบห้า สิบห้า หารด้วยอะไรคะ ได้ผลลัพธ์คือ สาม ก็คือ สิบห้า หารด้วย ห้า เพราะฉะนั้นต้องหาร ห้า ทั้งตัวเศษและตัวส่วน สิบห้า หารด้วย ห้า เท่ากับ สาม ยี่สิบห้า หารด้วย ห้า เท่ากับ ห้า อ่า เราจะสังเกตเห็นว่า สาม ต่อ ห้า เป็นยังไงคะ มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะว่าไม่มีจำนวนนับไหนที่หาร สาม และ สาม ต่อ ห้า ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นวงไว้ก่อนเลยค่ะนักเรียน ต่อไป สี่สิบ นะคะ ถ้าเรารู้เศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เราสามารถหา อัตรา ถ้าเรารู้อัตราส่วนอย่างต่ำแล้ว ขออภัยนะคะนักเรียน เราจะสามารถหาอัตราส่วนที่เท่ากันได้โดยการใช้หลักการคูณใช่ไหมคะ เราจะสังเกตเห็นว่า สี่สิบ เป็นยังไงคะ ห้าคูณอะไรได้ สี่สิบ ก็คือ ห้า คูณด้วย แปด เพราะฉะนั้นต้องคูณ แปด ทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราจะได้อัตราส่วนใหม่คือ แปด ห้า เป็น สี่สิบ แปด สาม เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ หลังจากนั้นดูลำดับถัดไปนะคะ หก ต่อ x สาม คูณอะไรได้ หก คะนักเรียน ก็คือ สาม คูณด้วย สอง ได้ผลลัพธ์คือ หก ห้า คูณ สอง ได้ผลลัพธ์คือ สิบ อ่ะ ได้ครบแล้วนะคะ ดังนั้นเราสรุปได้ว่า m ของเราเท่ากับ ห้า n ของเราเท่ากับ ยี่สิบสี่ และสุดท้าย x ของเราเท่ากับ สิบ แบบนี้นะคะ ถ้าเราทราบอัตราส่วนอย่างต่ำ เราก็จะสามารถหาอัตราส่วนที่เท่ากันได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ก็จะมีความยากขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเป็นยังไงคะ เขาไม่ได้กำหนดอัตราส่วนอย่างต่ำมาให้ เพราะตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนสังเกตก่อนเลยว่าเขากำหนดอะไรมาให้คือ เก้าต่อ สิบห้า เราสังเกตเห็นตัวเลขที่น้อยที่สุดก่อนเลย ก็คือตัวเลขที่น้อยที่สุดอยู่ที่ สาม ต่อ ดี เพราะฉะนั้น เก้า หารด้วยอะไรได้ผลลัพธ์คือ สาม ค่ะนักเรียน ก็คือหารด้วย สาม เวลาหาร สาม ต้องหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพราะฉะนั้น เก้า หารด้วย สาม ได้ผลลัพธ์คือ สาม สิบห้า หารด้วย สาม ได้ผลลัพธ์คือ ห้า เราจะสังเกตเห็นว่า สาม ต่อ ห้า ไม่มีจำนวนนับใดแล้วที่หาร สาม ต่อ ห้า ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นวงกลมไว้เลยค่ะ เราทราบเศษส่วนอย่างต่ำแล้วจะทำให้เราหาคำตอบในช้อยข้ออื่นได้ง่ายยิ่งขึ้นมาเริ่มที่ C ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้า คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คะนักเรียน อ่า ลองหาพร้อมกันนะคะว่า ห้า คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ มีไหมคะ ถ้าเราไม่ทราบเราสามารถนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้งและหารด้วย ห้า เราก็จะได้ผลคูณออกมาอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น ห้า คูณกับ สามสิบหก นะคะ ต้องนำ สามสิบหก คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราจะได้อัตราส่วนใหม่ออกมาคือ สามสิบหก คูณ สาม ได้ หนึ่งร้อยแปด นะคะ ส่วนด้วยนะคะ ต่อ ห้า คูณ สามสิบหก ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อไปนะคะ ยี่สิบเจ็ด ต่อ B สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบเจ็ด ค่ะนักเรียน ก็คือ สาม คูณด้วย เก้า เวลานำ เก้า คูณต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะ จะได้ว่า เก้า คูณ สาม ยี่สิบเจ็ด ห้า คูณ เก้า ได้ผลลัพธ์คือ สี่สิบห้า ต่อไป ห้า คูณอะไรได้ หกสิบ ก็คือการคูณด้วย สิบสอง สาม คูณ สิบสอง จะได้ผลลัพธ์คือ สามสิบหก ห้า คูณ สิบสอง ได้ผลลัพธ์คือ หกสิบ เพราะฉะนั้นได้ครบแล้วนะคะ สรุปคำตอบเลย A ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สามสิบหก B ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่สิบห้า และ C ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด และจำนวนสุดท้ายคือ D ได้ผลลัพธ์เท่ากับ ห้า นะคะ ต่อไปข้อหก ข้อสุดท้ายเราจะสังเกตเห็นว่าอันเนี้ยเขากำหนดอัตราส่วนอย่างต่ำมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นง่ายต่อการหามากเลย เพราะว่า เจ็ด ต่อ หก ไม่มีจำนวนนับแต่แล้วที่หาร เจ็ด ต่อ หก ได้ลงตัวแล้วนอกจาก หนึ่ง เพราะฉะนั้นสังเกตตัวถัดไปนะคะนักเรียน หก คูณอะไรได้ สามสิบหก ก็คือ หก คูณด้วย หก หก คูณ หก ได้ สามสิบหก เจ็ด คูณ หก ได้ สี่สิบสอง ต่อไปสังเกตตัวข้างบนนะคะ ปริมาณหรือจำนวนที่หนึ่งคือ ยี่สิบแปด เจ็ด คูณอะไรได้ ยี่สิบแปด ก็คือการคูณด้วย สี่ เจ็ด คูณ สี่ ได้ ยี่สิบแปด หก คูณ สี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไป อัตราส่วนถัดไปจำนวนที่สองเท่ากับสิบสองเพราะฉะนั้นหกคูณอะไรได้สิบสองกันนักเรียนก็คือการคูณด้วยสองต้องนำสองคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะจะได้ว่า หกคูณสองได้สิบสอง เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ ต่อไปเจ็ดคูณอะไรได้แปดสิบสี่ค่ะนักเรียน ก็คือเจ็ดคูณด้วย สิบสองนะคะเจ็ดคูณสิบสองได้แปดสิบสี่ หกคูณสิบสองได้เจ็ดสิบสองดังนั้นสรุปคำตอบลงไปเลยนะคะว่า R ของเราเท่ากับ สี่สิบสอง S ของเราเท่ากับยี่สิบสี่ U ของเราเท่ากับสิบสี่และ V ของเราเท่ากับ เจ็ดสิบสองนะคะ เฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในชั่วโมงที่แล้วต่อไปเราจะขึ้นเลยนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้คือโจทย์ปัญหาอัตราส่วนเป็น อี พี ที่หนึ่ง ซึ่งโจทย์ปัญหาอัตราส่วนจะมีกระบวนการแก้อยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกันคือหนึ่งขั้นตอนทำความเข้าใจโจทย์ ขั้นตอนทำความเข้าใจโจทย์คือเราจะต้องพิจารณาอ่านโจทย์ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรหรือระบุอะไรมาแล้วโจทย์ต้องการทราบอะไรและสองขั้นของการวางแผนเราจะต้องวางแผนว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้ให้ได้คำตอบที่โจทย์ต้องการส่วน ขั้นตอนที่สามคือการลงมือทำคือลงมือปฏิบัติจากการวางแผนและหาคำตอบจากกระบวนการที่เราวางแผนมาแล้วว่าเราจะหาคำตอบยังไงและสี่ขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบคำตอบคือถือว่าสำคัญมากเลยนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะได้ตรวจสอบว่าสิ่งที่เราวางแผนลงมือทำหรือเราทำความเข้าใจจากขั้นที่หนึ่งมาเนี่ย ได้คำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ ให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนสามารถเปิดตามครูได้ที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะโจทย์เขาบอกว่าสยาซื้อเสื้อและกางเกงราคารวมกันห้าร้อยบาทอัตราส่วนราคาเสื้อต่อกางเกงเท่ากับสามต่อสองเสื้อราคาเท่าไหร่กางเกงราคาเท่าไหร่เราต้องทำความเข้าใจ โจทย์ก่อนนะคะโดยเราจะเริ่มจากว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยเขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร สำหรับโจทย์ปัญหาข้อนี้จากการอ่านของเราเราจะทราบว่าเขาต้องการที่ จะ เป็นยังไงคะโจทย์เกี่ยวข้องกับการซื้อเสื้อและกางเกง หลังจากนั้นเสื้อและกางเกงราคารวมกันเท่าไหร่โจทย์กำหนดให้เรามาคือห้าร้อยบาทใช่ไหมคะต่อไปราคาเสื้อต่อราคากางเกงโจทย์ก็กำหนดมาให้เช่นเดียวกันคือสามต่อสอง และสุดท้ายโจทย์ถามอะไร จากโจทย์เลยนะคะโจทย์เขาต้องการที่จะทราบว่าเสื้อราคาเท่าไหร่กางเกงราคาเท่าไหร่ เมื่อเราทำความเข้าใจโจทย์แล้วเราก็จะไปสเต็ปถัดไปหรือขั้นตอนถัดไปก็คือการวางแผน การวางแผนของเราคือหนึ่งนะคะ เราสามารถทำให้อยู่ในแถบในรูปของแถบโจทย์เพื่อที่จะมองเห็นภาพอัตราส่วนได้ดียิ่งขึ้นเราจะสังเกตเห็นว่าเสื้อเป็นยังไงคะ สามส่วน กางเกงสองส่วน ซึ่ง เสื้อสามส่วนและกางเกงสองส่วนนี้รวมกันแล้วจะมีทั้งหมดห้าส่วนใช่ไหมคะ และห้าส่วนนี้เป็นเงินห้าร้อยบาท แสดงว่าราคาเสื้อนะคะ เราจะคิดเป็นสาม ต่อห้าส่วนหรือสามจากทั้งหมดห้าส่วนคูณกับ จำนวนเงินคือห้าร้อยและราคากางเกงคือสองส่วนจากทั้งหมดห้าส่วนคูณด้วยห้าร้อยเราก็จะทราบราคากางเกงมา หลังจากเราวางแผนเสร็จ เราก็ถึงขั้นลงมือทำเราจะเห็นว่าราคาเสื้อต่อราคากางเกงเท่ากับสามต่อห้า รวมเป็นส่วนทั้งหมดคือสามบวกสองเท่ากับห้าส่วน ซึ่งเท่ากับเงินห้าร้อยบาท ราคาเสื้อสามส่วนก็คือ สามส่วนจากทั้งหมดห้าส่วนคูณกับห้าร้อยนะคะ ใช้การตัดทอนเลย ห้าหนึ่งห้า ห้าคูณหนึ่งร้อยเท่ากับห้าร้อย จะได้ว่าหนึ่งร้อยคูณสามเท่ากับสามร้อยบาท ราคากางเกงนะคะสองจากทั้งหมดห้าส่วน ห้าหนึ่งห้านะคะห้า คูณหนึ่งร้อยได้ห้าร้อย เพราะฉะนั้นสองร้อยคูณหนึ่งร้อยเท่ากับ สองร้อย หลังจากนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเรานำสามร้อยบวกกับสองร้อยก็จะได้เท่ากับเงินห้าร้อยพอดี ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นลำดับการตรวจสอบนะคะ เราจะสังเกตเลยอันดับแรกว่า คำตอบที่เราได้มีความสมเหตุสมผลของคำตอบไหม ราคาเสื้อต่อราคากางเกงเท่ากับสามต่อสอง หาราคาเสื้อได้สามร้อยบาท ซึ่งมากกว่าราคากางเกงคือสองร้อยบาท คำตอบคือสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ ตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบอีกสักนิดนึงนะคะ คำตอบคือเสื้อราคาสามร้อย กางเกงราคาสองร้อย รวมเป็นสามร้อยบวกสองร้อยเท่ากับห้าร้อย เป็นยังไงคะ คำตอบของราคาที่ได้เท่ากับที่โจทย์กำหนดให้เลย เพราะฉะนั้นอัตราส่วนราคาเสื้อต่อกางเกง เราจะสามารถเขียนได้คือสามร้อยต่อสองร้อย เรานำไปเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ คือสามร้อยต่อสองร้อย ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยการนำหนึ่งร้อยหารตลอดนะคะ จะได้ว่าหนึ่งร้อยหารสามร้อย ได้ผลลัพธ์คือ สาม หนึ่งร้อยหาร สองร้อยหารด้วยหนึ่งร้อย ได้ผลลัพธ์คือสอง เพราะฉะนั้นสามต่อสอง ก็จะเป็นยังไงคะ เป็นอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ เพราะฉะนั้นโจทย์ก็จะออกพลิกแพลงนะคะ เขาจะไม่เอาอัตราส่วนจริงๆมาให้ อาจจะเอาอัตราส่วนที่อยู่ในรูปของอัตราส่วนอย่างต่ำมา เพื่อให้เราหา ค่าของอัตราส่วนทั้งหมดก็ได้นะคะ อยู่นี้ก็คือจ้องขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าเราอ่านแล้วทำความเข้าใจโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหน นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกันเลยนะคะ เขาให้หาคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าร้านอาหารใช้ไข่ไก่ทำอาหารสี่สิบฟอง ใช้ไข่เป็ดทำอาหารสามสิบห้าฟอง เขียนอัตราส่วนอย่างต่ำแสดงจำนวนไข่ไก่ต่อไข่เป็ดในการ ทำอาหารนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เขียนลงไปก่อนเลยค่ะ อัตราส่วน จำนวน ไข่ไก่นะคะ ต่อไข่เป็ด เท่ากับนะคะ เรานำไข่เป็ดเป็นจำนวนที่หนึ่งตั้งขึ้นก่อนนะคะ ส่วนด้วยนะคะ อัตรานะคะ อัตราที่ใช้ไข่เป็ดก็คือสามสิบห้าฟองเป็น ปริมาณที่สอง ดังนั้นถ้าเราต้องการทราบเศษส่วนอย่างต่ำเราต้องการเราต้องใช้การตัดทอนนะคะสำหรับข้อนี้คุณครูใช้ห้าในการตัดทอน ห้า แปด เป็นสี่สิบ ห้า เจ็ด เป็นสามสิบห้า ดังนั้นเราจะได้อัตราส่วนใหม่คือ แปดต่อเจ็ดนะคะ เวลาเขียนเราจะนิยมเขียนโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ จะได้อัตราส่วนต่ออะไรคะ อัตราส่วนไข่ไก่ต่อไข่เป็ดเท่ากับแปดต่อเจ็ด ซึ่งสำหรับข้อที่หนึ่งถ้านักเรียนเขียนสี่สิบต่อสามสิบห้าฟองเลยเนี่ย ถือว่าเป็นคำตอบที่ผิดซะทีเดียวเลยไหมก็ไม่นะคะ แต่ว่าไม่ถูกต้อง เพราะว่าโจทย์เขากำหนดให้ เขียนอัตราส่วนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะคะ เพื่อความถูกต้องและชัดเจน นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้ครอบคลุมและทำความเข้าใจมันนิดนึงนะคะ ต่อไป วันจันทร์แม่ใช้เวลาทำอาหารหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที วันอังคารแม่ใช้เวลาทำอาหาร สองชั่วโมงสามสิบนาที เขียนอัตราส่วนอย่างต่ำแสดงเวลาที่แม่ใช้ทำอาหารในวันจันทร์ต่อวันอังคารนะคะ ให้เขียนลงไปเลยว่า อัตรา ส่วน ที่ใช้ ในวันจันทร์นะคะ ต่อ วันอังคาร เท่ากับนะคะ เราจะนำไปหากันเลยสำหรับข้อนี้ก็จะเป็นการประยุกต์นิดนึงนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าใจการเปรียบเทียบจำนวนเวลานิดนึงนะคะ คือหนึ่งชั่วโมงของเราตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับหกสิบนาที เพราะฉะนั้นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ใช้ไปหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีคะนักเรียน ก็จะเท่ากับหกสิบนาที บวกกับเศษอีกสิบห้านาที รวมแล้วจะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบห้านาที ต่อไปวันอังคารนะคะ วันอังคารใช้ไป สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที ซึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที สอง ชั่วโมงจึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที บวกกับเศษอีก สามสิบ นาที รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หลังจากนั้นเรานำไปเขียนให้อยู่ในรูปอัตราส่วนจะได้ว่า เจ็ดสิบห้า นาทีต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะคะ ใช้การตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เข้ามาช่วย โดยการนำ เจ็ดสิบห้า นะคะ หาร เจ็ดสิบห้า หนึ่ง เป็น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า สอง เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นอัตราส่วนใหม่ที่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำที่เราได้ ในข้อนี้คือ หนึ่งต่อสอง ดังนั้น อัตราส่วนที่ใช้ในวันจันทร์ต่ออัตราส่วนที่ใช้ในวันอังคารเท่ากับ หนึ่งต่อสอง ต่อไปข้อที่ห้า เขาบอกว่ารังสรรค์ต้องการซื้อต้นไม้มาปลูกในอัตราส่วนต้นกุหลาบ สาม ต้นต่อต้นเบญจมาศ ห้า ต้น ซึ่งเราจะสังเกตเห็นไหมคะว่า กุหลาบเป็นไงคะ สามต่อห้า แบบนี้นะคะ เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำหรือยังคะนักเรียน เป็นแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มี จำนวนนับไหนที่หาร สาม และ สามต่อห้า ได้ลงตัวเลย เบญจมาศนะคะ เป็น ห้า ตรงนี้ หลังจากนั้นเขาบอกว่า รังสรรค์ซื้อกุหลาบมา เก้าสิบ ต้น ต้องซื้อเบญจมาศกี่ต้นถึงจะได้อัตราส่วนที่เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราทราบต้นกุหลาบแล้วคือ เก้าสิบ ส่วนเบญจมาศทราบไหมคะ ไม่ทราบนะ เขียนเบญจมาศไว้ก่อนเลยลูก ถ้าตรงนี้เบญจมาศ ทีนี้เรามาสังเกตดูสิคะว่า สาม คูณอะไรแล้วได้ผลลัพธ์คือ เก้าสิบ ก็คือการนำ สาม คูณด้วย สามสิบ ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้ว่า สาม ต่อ ห้า เท่ากับ สาม คูณกับ สามสิบ ทั้งตัวเศษและตัวส่วน สาม คูณ สามสิบ ได้ เก้าสิบ สามสิบ คูณด้วย ห้า ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเบญจมาศต้องซื้อมาเท่าไหร่คะ ซื้อเบญจมาศมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น นะคะ เป็นคำตอบ หรือเราจะใช้ ทักษะรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ ไม่ฟิกแต่ว่าให้เรา ได้คำตอบที่ถูกต้องออกมา เดี๋ยวในข้อสอง ข้อสี่ ข้อหก คุณครูจะให้เรา นำไปทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วเราจะมาเฉลยในชั่วโมงถัดไปกันนะคะนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้ยังเหลืออีกกี่ข้อคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง เขาบอกว่าชมรมดนตรีไทยมีสมาชิกเป็นนักเรียนชายต่อสมาชิกนักเรียนหญิงเท่ากับ แปดต่อห้า ชมรมนี้มีจำนวนนักเรียนชายเป็นสมาชิก สี่สิบ คน มีนักเรียนหญิงเป็นสมาชิกกี่คน รวมทั้งหมด ชมรมนี้มีสมาชิกกี่คน เราก็ตั้งก่อนเลยนะคะ อัตราส่วนคือชายเป็น แปดต่อห้า โดยเขากำหนดมาให้ว่ามีนักเรียนชายที่เป็นสมาชิกชมรมคือ สี่สิบ ส่วนนักเรียนหญิงเราทราบไหมคะ นักเรียนหญิงเรายังไม่ทราบนะคะ หญิงเรายังไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเราสังเกตเห็นจำนวนที่หนึ่งของอัตราส่วนทั้งสองนี้เป็นยังไงคะ แปดกับสี่สิบ แปดคูณอะไรได้สี่สิบคะนักเรียนก็คือแปดคูณด้วยห้า เวลานำห้ามาคูณต้องคูณทั้ง ตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะ เพื่อที่จะทราบอัตราส่วนที่เท่ากัน จะได้ว่า แปดคูณห้าเป็น สี่สิบ เท่ากับนักเรียนชายที่เขากำหนดมาไหมคะ เท่าแล้วนะคะ ห้าคูณห้าเท่ากับ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราได้จำนวนนักเรียนหญิงแล้ว เราสรุปลงไปได้เลยค่ะว่า มีนักเรียนหญิง มีนักเรียนหญิง เป็นสมาชิก อ่า เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า คนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ถามว่ารวมทั้งหมดชมรมนี้มีสมาชิกกี่คนนะคะ รวมทั้งหมด ชมรมนี้มีสมาชิก เราก็นำสมาชิกนะคะจำนวนนักเรียนชายที่เราทราบแล้วคือ สี่สิบ คนนะคะ บวกกับ ยี่สิบห้า นะคะ จะได้จำนวนนักเรียนสมาชิกทั้งหมดคือ หกสิบห้า คน เหลือข้อคู่นะคะ ให้นักเรียนนำกลับไปทำเป็นการบ้าน สรุปสาระสำคัญเรื่องโจทย์ปัญหาอัตราส่วน การแก้โจทย์ปัญหา คือขั้นที่หนึ่งเลย สเต็ปที่หนึ่งคือเราต้องทำความเข้าใจโจทย์ว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้ และเขาต้องการที่จะทราบอะไร ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็อ่านโจทย์วนสักสามรอบเลยก็ได้ค่ะนักเรียน ต่อไปขั้นที่สองวางแผนการหาคำตอบ ขั้นที่สามลงมือปฏิบัติตามการวางแผนและขั้นตอนที่สี่ตรวจสอบคำตอบว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้นมีความเป็นยังไงคะ มีความสมเหตุสมผลของคำตอบไหมนะคะแบบฝึกหัดนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ข้อคู่นะคะ หวังว่านักเรียนจะฝึกหัดทำด้วยตัวเองนะคะ เอาไว้เจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ